สารสกัดโปรตีนธรรมชาติจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างวิตามินดีในร่างกายรวมถึงแคลเซียม ผิวผมร่วงเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ผิวแห้งกร้านนะคะจินมีภาวะดูมีสภาพที่ดูแก่ก่อนวัยลงเป็น
ค่ะ
10 ปีเลย มีลูก 2 คน
ค่ะ
หลังคลอดแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการให้นมลูก ทีนี้จะเกิดปัญหาคือเวลากลางคืนเราจะต้องนอนดึกเหมือนแบบว่าร่างกายเนี่ยจะต้องมีการดึงแคลเซียมในเรื่องของเลือดของอะไรเนี่ยให้กับลูกเรา
ค่ะ
ผมร่วงหนักมากตรงนี้เป็นแบบโหวเวิ้งไปเลยก็คือจะไม่เห็นเส้นผมไม่เห็นไรผมเลยก็คือหัวล้าน แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณก็คือว่าตามผิวแขนใบหน้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือผิวจะแห้งมากลอกเป็นขุย
ค่ะ
เล็บเปราะบาง แล้วก็คือที่ตามมามากกว่านั้นคือ เรารู้สึกว่าเราเกิดความบาดเจ็บในร่างกาย คือเวลาเราเดินหรือว่าเรานั่งลุกนั่งเนี่ยกระดูกจะดังก๊อบแก๊บปวดโอดโอยตามหลังตามข้อเข่าข้อขามาก จนวันหนึ่งนะคะ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็คือได้มาแนะนำว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เราเข้าไปเสริมสร้างเซลล์ในร่างกายที่เป็นเน้นเรื่องของการสร้างโปรตีนแคลเซียมเนื้อเยื่อภายในร่างกาย นั่นคือสารสกัดที่ได้จากปลา ก็คือคอลลาเจนบริสุทธิ์ ตัวนี้มันจะมีเรื่องของตัวสารสกัดที่ได้จากคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% ซึ่งเป็นปลาทีลาเปียจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
มันมีคอลลาเจน 100% ตัวนี้คอลลาเจนส่งผลในเรื่องของผิวผมเล็บ อันนี้เด่นชัดเลยคือตัวคอลลาเจน type 1 แต่มากกว่านั้นนะคะ ใน 1 กระป๋องเนี่ยมันผสมตัวไดเพปไทด์เข้าไปด้วย ตัวไดเพปไทด์เป็น type 2 เพราะว่า type 2 เนี่ยจะไปเด่นชัดในเรื่องของข้อต่อกระดูกหัวเข่า ตรงนี้ค่ะอย่างยกตัวอย่างว่าเหมือนจอยส์ข้อต่อว่าจะเป็นข้อต่อบริเวณข้อศอกหัวเข่า
ค่ะ
พออายุมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้น้ำหล่อลื่นเนี่ยมันน้อยลง มวลกระดูกมันก็จะบางลงด้วย แล้วก็ในภาวะของคนที่หลังคลอดตั้งครรภ์ลูกเนี่ยจะดึงสารอาหารดึงแคลเซียมออกไปหมดเลย มันจะทำให้มีภาวะของกระดูกเริ่มจะพรุน สารสกัดโปรตีนธรรมชาติจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างวิตามินดีในร่างกายรวมถึงแคลเซียม เกิดการสร้างแคลเซียมในร่างกายด้วย แล้วก็ตัวนี้เข้าไปเป็นเนื้อเยื่อบริเวณข้อต่อ ก็เลยทำให้อาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกมันดีขึ้น ทิ้งไว้ไม่ถึง 1 นาทีจะใสกลายเป็นน้ำเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบในเรื่องของรสชาติ เราสามารถเอาตัวนี้ไปใส่ในชากาแฟนมเครื่องดื่มอะไรก็ได้
อืม
ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจะใส ดื่มง่ายค่ะ ไม่คาว
ค่ะ
ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น
ค่ะ